ทุกท่านตอนนี้หลังจากที่รับนิมนต์พระจาก ที่เราเก็บกระดูกเนาะแล้วก็มา อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มาสวดที่บ้านนะฮะตอนนี้ก็จะนะครับไปส่งพระท่านกลับบ้านแล้วนะครับ นิมนต์ครับ
ครับ
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
รถไฟจอดอยู่
ทางนะ ทางครับ
ขึ้นเลย
โอ้สามคน
สาม
โอ้อยู่จากความนะ
สามคน
สามคนในโลก
ครับ
บอกพาได้กันเด้อ พาเลย
ยึบ มาทุกท่านไป หน้าที่ผม คือรับส่งพระนะฮะ
อ้าว
ทุกท่านงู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 
เอาแล้วงูน่ะ
งูเขียวครับนะ
เหรอโอ้งูให้งู
งูเอาเลย
เหรอ
นั่นครับไปเพิ่นไปก่อนเนาะ
อ๋อไปก่อน
ไปเข้าไปก่อนนะอยู่ข้างอยู่ขวางทางนั่นนะครับงู
อ๋อ
ตาดีแต่ว่า
นะฮะ
ข้างผู้เป็นบ้า
หรือว่ามันสิข้ามทางอันตรายบ่
อ๋อ919
เดี๋ยวผมไปไล่เพิ่นออกก่อน
เข้านะ991
นี่ฮะงู รถมา ไปไปไป งูงูทุกท่าน เอารถมาแล้วไปเร็วเร็วไปเร็ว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  ไปเร็ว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  ไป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  ไปไปไป ข้ามทางก่อนเร็ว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  โอ้ยเหมือนอิ่มอะไรแล้วไปช้ามากเลย โอ้ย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 รถมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้เขี่ยก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช้าเหลือเกิน เดี๋ยวรถมา ระวังนะระวังนะเดี๋ยวดู สลิดไปนู่น ไป พ้นแล้ว พ้นแล้วไปแล้วท่านเดี๋ยวส่งพระต่อครับ นี่ครับ
มีดง
ครับครับผม สาธุครับสาธุ
มีไม่ได้ครับ
อ่ะ
มีนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
เสร็จนี่ครับ
ตัวร่องนะ
ต่อฮะ อาจารย์เขียว อุ๊บอู้ นี่ครับอาจารย์ ครับ สาธุครับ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  ครับ สาธุครับสาธุครับ หลังรถมีอยู่ครับเดี๋ยวผมเอาของลงให้ครับ นี่ครับ
โอ้นี่เด็กเนาะ
โอ้ เอา
มาตัดไปเลย
บ่ เป็นหยังเนาะ
เป็นยังเป็นยัง
เพราะว่าเราถวายแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่แม่แม่มีปัญหา
ครับ
เป็ดเป็ดเอาเนี่ยเอามาค่ะ ครับเล่นแบบกัน
ครับเดี๋ยวผมยก เอาไว้ใส่ครับนี่
มาเดี๋ยวนี้ตัวเด็กได้กัน
โอ้ครับผม เดี๋ยวของที่ถวาย วางไว้ตรงนี้ก่อนทุกท่าน
เออจะได้กะละมังเลยนะนี่นะ กะละมังเลยนะ
ผมลากลับเด้อครับเด้อครับผมสาธุครับผมครับ ไปแล้วฮะทุกท่าน ก็เสร็จกิจภารกิจนะฮะสำหรับการ รับนิมนต์พระนะก็จะเป็นพรุ่งนี้อีกนะครับ อีก ช่วงเช้า นะครับพรุ่งนี้ก็มาแต่เช้านะเห็นว่า จะต้องรับพระมาฉันนะครับ ฉันเช้าที่บ้านนะฮะทุกท่าน พรุ่งนี้ก็น่าจะดึกกว่านี้อีกนะฮะเพราะว่าผมนี่ก็ ทุกครั้งที่มีงานก็จะเป็นสาย รับพระนะ <laughs> เป็นรถส่งพระนะผมก็จะเป็นประเภทแบบ ไปนิมนต์พระวัดโน้นวัดนี้เนาะนะครับ ก็เลยทำให้เรา ได้ภารกิจตรงนี้ไปนะทุกท่านนะครับ โอเคฮะก็เดี๋ยว เสร็จภารกิจแล้วผมก็จะเดินทางกลับไปยัง นะบ้านแล้วก็ มีภารกิจอะไรต่อไปยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจ นะครับผม สวัสดีครับ